วันนี้มาส่งงานจบแล้ว เหลือขน ส่งออกต่างประเทศคราวนี้ปัญหาคือแม่งจะไปยังไงวะเนี่ย <laughs> นี่ดูมาดูมาดูมาดู การปูผ้าใครแบบอนาคตอยากได้แบบ built-in ที่บ้านนี้ก็ได้นะ จัดให้ได้ อันเนี้ยคือ มันจะไปจับตั้ง แขวนกับผนัง แขวนผนังแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็น ชั้นวางไวน์เป็นที่จอดรถ เป็นที่จอดรถของลูกค้า คือเขาจะแบบว่าไว้แบบ โซน drink อ่ะ ก็มีไวน์เป็นชั้น ตัวนี้จะวางตั้งแขวนกับผนัง คือลูกค้าเขาแบบว่าสายซิ่ง ดูงานหุ้มผ้า จบอะ ไม่มีย่นไม่มี
อะไร
โอ้ ยากนะ มันยากเพราะมันโค้งไงแล้วมันใหญ่ ยากมาก ยากมาก ใช้เวลาทำหลายเดือนอยู่ <coughs> คือแบบพี่เอามาเขา CNC เป็นไฟเบอร์มา ดูชิ้นนี้นะ แล้วไปดูรถกระบะเลย รถกระบะแม่งคันเล็กเลย เทียบกันนี้กับกระบะ ต่างกันเยอะมาก ใช่ นี่ตอนนี้มันติดปัญหาเรื่อง จะใส่ตู้ไปยังไง น่าจะได้ไปทางเรือ ชิ้นงานใหญ่มากชิ้นเนี้ย รถกระบะถอยเข้ามาจอดได้อะ เนี่ยนี่ก็เป็นงานหุ้มผ้าเนาะ ตัวชิ้นงานเป็นไฟเบอร์ CNC ตัวนี้ก็เป็น wrap ติ๊กเกอร์เงาตามนี้เลย กว่าจะเสร็จเหนื่อยเหนื่อยใจ คิดดูว่าที่วางเหล้าอันขนาดเนี้ยบ้านจะหลังขนาดไหน เดี๋ยวแล้วกัน เดี๋ยวยืนตรงกลางให้ดูเทียบตัวผมเลยตัวนิดเดียวอะ เป็นผู้ชายตัวเล็กไปเลยอะ ดูดิ เป็นคนตัวเล็กไปเลย ครับ จบจบจบเรียบเรียบเลยเลยเอามือลูบนี่แบบไม่มีคลื่น เนียนจริง อันนี้เดี๋ยวตอนจะส่งจะชักเงาอีกรอบนึงนะ อันนี้คือแค่เช็ดถ่ายวีโอเฉย ก็จะประมาณนี้ ดูความสูงหายไปได้เลยอะสูงกว่าคนอะโอเคไปดีกว่าเรารถติด
ก็ใครอยากได้แบบนี้
ก็ ติดต่อมาที่เพจ Coof Carbon ที่ไม่ได้มีแต่คาร์บอน เฟอร์นิเจอร์ก็ทำถ้าอยากได้ก็จัดให้ไม่เคยขัด